สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อ่ามิตรรัก แฟนรายการแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ เอฟ ซี แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอ้โดนแล้วค่ะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยออกมาค่ะหลานน้อยหลับแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ฟ้าวออกมา มาเบิ่งควายน้อยค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดน้อยอันนี้นางเผือกพี่น้อง นางเผือกน้องเพิ่นออก ปีที่แล้วนี่ ปีนี่ <laughs> ก็เป็นเผือกเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอื้อยกับเผือก น้องกับเผือกนะคะ <laughs> อันนั้นแม่เผือกนะคะ น้ำกะ น้ำดีอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เนาะ นี่ค่ะ แปลงหญ้า พอได้กินอยู่พี่น้องค่ะ อืม เห็นบ่นอเห็นบ่นอ นะคะ ถ้าถามว่า อันถามเพิ่นว่าก็ก็อ้วนอยู่ค่ะท้องนะคะ แม่เขาก็ท้องแล้วค่ะนี่ แม่ท้องแล้วนะคะ นั่นก็ท้องแล้วค่ะ นะคะ ควายสาสิได้สองสามสองสามลูกพี่น้อง นางเผือกนี่ก็ได้สามเนาะสองลูก ลูกที่สามอยู่ในท้อง นะคะ อ่า อันอันนั้นกับแม่วง นางวงกับ นางกอมนางวงนะคะนางบาน อันนี้นางอันนี้ลูกนางบานเด้อพี่น้องกำลังกินหญ้าอยู่เด้อจะซูมให้เบิ่ง เอาอันนี้ลูกเขา อันนี้ควายแม่นางเลยนี่ แต่ว่า อ่า ควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่สิอ้วนหน้าฝนค่ะ <laughs> หน้าแล้งมันบ่มีหญ้าพี่น้องเลาะข้างๆกันเขาก็ไถหมดล่ะ ควายบ่ได้ออกไปนอกพื้นที่เลยกินจะอยู่ในในคอกในแปลงเจ้าของ นะคะก็เลย พอได้แทะเล็มสูบน้ำใส่จังสีนะ นะคะ อันนั้นเจ้าโชคนะคะ เจ้าโชคหน้าตาหล่อค่ะ บอกไปเลยนะคะหน้าตาหล่อค่ะ สายพันธุ์ มีสายเลือดหลานตาเงินเด้อพี่น้องเด้อมีอันนี้เป็นหลานตาเงินนะคะ สายพันธุ์อุทัยค่ะ นะคะ ก็เริ่มพัฒนาพอพันธุ์เรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ เฮาค่อยมาลุ้นกันปลายปีค่ะว่า อ่าลูกของเจ้า โชค สิเป็นหน้าตาจั่งใดนะคะ นะคะท้องอยู่เก้าตัวนี่ค่ะ เป็นเป็นพ่อพันธุ์ฟันน้ำนมนี่แหละค่ะ สายมีสายเลือดนะคะ มีสายพันธุ์ นะคะ สายพันธุ์ อุทัยหลานตาเงินเด้อพี่น้องเด้อ แม่ของเขามาจากอีสานเนี่ยค่ะ ควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ อ่ากระบาลใหญ่ เป็นตะแพงควายแม่นางเลยเนี่ย ค่ะ แม่นางเนี่ยค่ะหนึ่งสองสามมีอยู่ห้าตัวค่ะแม่นาง นะคะ แม่นางนี่เวลาได้สองปีแล้วก็สองปีกว่าๆก็สิทับ ทับกับแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็สิให้ อ่ากะสิ เอาเจ้าโชคเป็นพ่อพันธุ์นะคะ เพราะว่าเรามีมีสายเลือดสายพันธุ์มีมีสายเลือดของ ควายอุทัยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นหลานตาเงินก็เลยถือว่า เอาตัวนี้มาเป็นพ่อพันธุ์พอได้อยู่นะคะ อันนี้นางบานนี่ค่ะ นี่นางบานนี่หน้าตาเหมือน อ่าเหมือนควายผู้ แต่บ่แม่นควายผู้เด้ ควายเฮานี่จะเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าควายมีเขาควายจะงามเด้ ควายงามต้องควายมีเขาค่ะ ถ้าควายบ่มีเขานี่มันสิบ่งาม นะคะก็ถือว่า ก็ถือว่า งามทุกตัวค่ะ แต่ตอนนี้เขาจะพากันนอนน้ำนะคะ ก็ถือว่า อ่าถ้าว่าหางหางถ้าว่าควายไทยอีหลีนี่สายพันธุ์ควายพื้นบ้านเนาะแม่เขานี่ ก็ก็ถือว่าหน้าตาสวยทุกตัวนี่ค่ะเบิ่งเอาค่ะนี่ก็ท้องแก่แล้ว อันนี้ก็ท้อง อ้าวขี้ใส่น้ำ <laughs> อ่านี่เห็นบ่ลูกสาวเขาน่ะงามนะคะ พี่น้อง ลูกสาวเขาน่ะถือว่างามเลยพ่อเป็นควายดำลูกออกมาเป็นควายเผือก นี่ค่ะ เนี่ย ควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ขนาดแรงแรงแรงนะคะนี่ ก็ถือว่า มีน้ำมีนวลอยู่ค่ะ อ่า ลูกมะพร้าวใหญ่หน้าเอิกกว้างค่ะพุ่นน่ะควายแม่ หน้าเอิกนี่กว้างขนาดนะคะ แต่ถ้าได้เจอ แต่ถ้าว่าได้ ได้ ได้กินหัวอาหาร โอ้ย ก็สิอ้วนนั่นแหละขนาดบ่ได้กินหัวอาหารได้กินแต่ฟางค่ะฟางแล้วก็ปล่อยแทะเล็มหญ้าบ่เคยเอาออกไปนอกพื้นที่เพราะว่า นี่ค่ะเห็นบ่คะเห็นบ่คะนี่ แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์แม่ใหญ่กาฬสินธุ์อ่าแม่บานนี่สาสิได้ลูกสองลูกสามก็อยู่ในท้องค่ะ นางบานนี่นะคะ ลูกสองลูกที่สองแล้วนะคะ ตัวที่สามอยู่ในท้อง ควายทุกตัวยังยังอายุอ่อนๆอยู่ค่ะ อายุบ่แก่อายุบ่หลายค่ะ นางเผือกนี่ก็สาสิได้สองลูกนะคะ ลูกที่สามอยู่ในท้อง ลูกที่สามก็นี่แหละค่ะพ่อของเขานะคะ เจ้าโชคอุทัยแต่ว่าหางหางเขาจะสั่นนิดนึง แต่ทุกอย่างงามเหมือนขาใหญ่เล็บก็เล็บก็งามนะคะ เพราะว่าเขาย่าง วนอยู่บ่ได้บ่ได้ขังคอกเด้ นะคะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็เลย ก็ถือว่า ก็ถือว่างามนะคะ เขาได้ออกกำลังกายเขาได้กินฟาง แต่ขณะเดียวกันเขาก็ อ่าแต่คือหญ้ามันเนี่ยค่ะ มันก็เหี่ยนหน้าฝนนี่มันสิมันสิขึ้น แต่พอหน้าแล้งมันสิ ปีนี้ถือว่าโชคดีฝนฝน อ่าฝนมาแต่หัวปีก็เลยเฮ็ดให้หญ้า มีน้ำ มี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 น้ำมีน้ำหลาย นะคะ นะคะ ตอนนี้เขาก็มานอนแล้วค่ะ นอนนอนน้ำค่ะ นอนขี้ตมค่ะ <laughs> นอนขี้ตมบางหันนอนไปเทื่อนึงเลยเด้ เจ้าโชคก็นอนไปเทื่อนึงแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นลุก เอาละอากาศร้อนเขาก็มานอนน้ำกัน นอนน้ำมีหลายหนองค่ะ มานอนหนองน้ำนะคะ <laughs> เออ นะคะ เนี่ย อันนี้แม่พันธุ์ได้นี่ อันนี้ก็สาสิได้ลูกสองค่ะ ลูกสามอยู่ในท้องนี่ก็ท้องได้นี่ นะคะ น้ำสะอาดค่ะเพราะถือว่าบ่สกปรกมีน้ำนอนน้ำกินของเขาอยู่ นะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ สองลูกลูกสามอยู่ในท้องได้แต่เขาเขาสิเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็สิจ่อย <laughs> ก็ถือว่าเพิ่นก็ถือว่าอ้วนอยู่ค่ะบ่บ่จ่อยดอกก็ถือว่าอ้วนอยู่นะคะ มันมีน้ำ มีน้ำมีหญ้าพอให้เขาได้แทะเล็มก็ถือว่าอ้วนอยู่ นะคะ เนี่ยค่ะ เอา ขนาดฮ้อนปานนี้ยุงก็ยังกัดแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้อค่ะเอานะคะ นอนน้ำแล้ว เห็นบ่ อันนี้หนึ่งหนองนะคะ ไอ้พูน อยู่พุ่นก็นอนค่ะ เจ้าโชคเนี่ยก็ยังยังอยู่นี่นี่นี่ค่ะพ่อพันธุ์ของเขา ตอนนี้ท้องแล้วค่ะเก้าตัว ท้องเก้าตัวนี่ก็คือพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละค่ะ เจ้าโชคฟันน้ำนมนี่แหละค่ะ <laughs> พาลูกพาหลานมานอนขี้ตมนอนน้ำนะคะแซ่ แซ่แซ่น้ำ นะคะนี่ค่ะ แม่ใหญ่อยู่ไกลๆเด้อค่ะนี่ บ่ดื้อหรอกค่ะควายสิบ่ดื้อนะคะ เขาก็สิกินหญ้าของเขา กินหญ้าของเขาแล้วก็ กินหญ้า โอ้ย ตรงนี้กันน้ำไว้ เผือกเผือกนอนน้ำอีหลานอนน้ำบ่ต้องบ่ต้องบ่ดื้อนะลูกนะ อืม เห็นบ่ อันนี้ควายแม่นาง นะคะ อันนี้ควายแม่นางได้ได้ลูกแล้วค่ะ เขาก็จะนะคะ พูน พูนอีกน้องนึงค่ะ อีกน้องนึง ห่อนเขาก็สินอนกัน อ่า เห็นบ่เริ่มฮ้อนแล้วเริ่มทยอยทยอยแล้วนะคะ ทยอยทยอยนอนน้ำกันละ พูดอีกน้องหนึ่ง ลูกหลานมานอนนำกันกองเต็มเลยค่ะฮ้อนกับพากันนอน อืม อืม นะคะอากาศฮ้อนกับพากันนอนน้ำคลิปนี้คลิปนอนน้ำเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไม่ยังนอนน้ำไม่ไงควายค่ะควายพากันนอนน้ำพาลูกพาหลานมานอนน้ำนะคะพี่น้อง พาลูกพาหลานมานอนน้ำกัน พูนมองเก็บน้ำ น้ำที่มา ขาวเต็มนี่มาจากนี่แหละค่ะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เด้อค่ะนี่ นะคะดึงน้ำไปหาพุ่นแล้วก็ปล่อยบ่ให้มันขึ้นค่ะ ก็ปล่อยลงมาให้มันน้ำมันไหล ใส่แปลงหญ้านะคะ นี่ค่ะเอิ้นลูกเอิ้นหลานมานอนกันเต็มค่ะ นะคะ ค่ะ จักหน่อยฝนตกลงมา หญ้าขึ้นกะสิงามนะคะอันนี้สาสีได้จอยแด่ค่ะ <laughs> เออแต่ก็มีความสุขค่ะเฮาของเฮามันเป็นควายพื้นบ้าน นะคะแต่ค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์นะคะช้าๆช้านิดนึงค่ะแต่เฮาก็ เฮามีแม่พันธุ์อยู่แล้วเฮาค่อยๆพัฒนาพ่อพันธุ์ เข้ามานะคะสามปีเปลี่ยนพ่อพันธุ์ นะคะเนี่ย หรือเฮาไปซื้อน้ำเชื้อมาให้เขามาทับนะคะแต่ตอนนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็มีแม่พันธุ์อยู่สิบตัวค่ะ นะคะออกปีที่ที่ผ่านมานั่นได้ ได้เก้าตัวเหลือตัวหนึ่งควายแม่นางที่กำลังท้องอยู่นะคะแล้วก็กำลังคัดไว้อีก หาแม่ค่ะนี่นี่ หาแม่นะคะก็เอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นี่นี่ค่ะกบาลใหญ่ทุกตัว นะคะพากันมานอนแล้วค่ะ นะคะอันนี้คือพ่อพันธุ์นะคะ อันนี้ควายซาสิได้สองปีค่ะ สองปีกว่าค่ะพี่น้อง สองปีเดือนตุลานี่ก็สามปีนี่ เจ้าโชคเนี่ยนะคะเดือนตุลาหก หกห้านี่จะสามปี นะคะ ขนาดหญ้าบ่หญ้าบ่มีเด้อค่ะกินแต่ฟางแล้วก็แทะเล็มแดออกกำลังกายแดดูที่หนาตึ๊บนะคะก้นงามค่ะ ถ้าว่าติก็สิติหางนี่แหละค่ะหางเพิ่นสิบ่บ่งาม นะคะ <laughs> หางหางหางสิบ่ค่อยงามปานใดนะหางหางสั้นหางงามอยู่ นะคะแต่ว่าหางมันจะสั้นหน่อยนึงติแค่หางนี่ล่ะแต่ลำตัวหน้าตาเล็บ ทุกอย่างรอหมดนะคะเพราะเฮามีสายเลือดอยู่แล้วนะ นะคะนี่ค่ะ พาลูกพาหลานนะคะ อ่าปลายปีค่ะเฮามาลุ้นกันอีกเทื่อนึงนะคะปลายปีหกห้า นะคะควายตอนนี้ท้องแก่ละ จะเริ่มทยอยทยอยออกก็ ทยอยทยอยออกก็คงปลายปีนี่แหละค่ะ เพราะว่าควายทับปลายปี ควายก็ท้องสิบเอ็ดเดือน นะคะ ควายท้องสิบเอ็ดเดือน เฮาก็เลยจะ เฮาก็เลยสิท่าเบิ่งลูกเขา นะคะ ว่าเป็นจั่งใด ลูกของเจ้าโชคอุทัย นะคะ พ่อพันธุ์ แขวน้ำนมนะคะ ก็ จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เฮาก็สิสามปีเปลี่ยนพ่อพันธุ์จั่งซี้นะ ก็เฮาเอา ตัวนี้มาดึงไว้ก่อน แล้วก็ค่อยไปหาพ่อพันธุ์ เปลี่ยนพ่อพันธุ์นะคะ พัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็หรือจะ เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวก็มา มาลุย มา มาลุ้นกันนะคะ <laughs> มาลุ้นกันค่ะ ว่าเฮาสิเอาแบบใดนะคะ เพราะว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็คือ คือมักสาย สาย สายควายนะคะ สายควายงัวนี่มักนะคะ มักหมด บ่แม่นบ่มัก เพราะมักเลี้ยงสัตว์ มีม้า มีควาย มี มีแข้ เฮาก็ถือว่า หมายความว่า อยาก คำว่าสัตว์นี่ มี มีหมา มี มีหมา มีกระต่ายนะคะ คือมักเลี้ยงสัตว์นะคะ <laughs> แต่ก็มีความสุขกับการ การทำงานนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเราทำงานจนลืมว่าวัยเราจะได้เงินเดือนแล้ว ก็ยัง ยัง ยังทำอยู่นะคะ นี่พอต้องทำด้วยใจรักนะคะ ถ้าใจบ่รักนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะ กินกายบ่หอมหน้าตาบ่งามนะคะ ตากแดดตากฝน ลุยตม นี่คือคำว่าเลี้ยงงัว เลี้ยงควาย ทำเกษตรนะคะ แต่ต้องมีความอด มีความอดทนสูงมาก สามปี สามปีเฮาเลี้ยงควายนะคะ อีกสามปีควายสิเลี้ยงเฮาพะนะ เขาสิเลี้ยงเฮานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาด่าเขาเปรียบเทียบใส่เฮาบักงัวควายจั่งซี้ ให้ดีใจเถอะค่ะ นะ อย่าไปเสียใจว่าเขาร้าย โดน เฮาโดนเขาว่า จั่งซี้จั่งซั้นนะคะ เพราะว่า ควายนี่เป็นสัตว์ที่มี มีคุณ เป็นสัตว์ที่มีคุณนะคะ คุณหยังว่าติ ลีก เฮาอยากได้บ้านเขาสามารถเฮ็ดบ้านให้เฮา เฮาอยากได้รถเขาสามารถ หารถให้เฮาได้นะคะ เฮาบ่มีอยู่บ่มีใช้เขาสามารถหาจากหนักเป็นเบาได้นะคะ เป็นสัตว์ที่มีคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงควายงัว หนึ่งเขาต้องกินอิ่ม มีน้ำสะอาดกิน มีหญ้ากิน มีฟางกินนะคะ และเราก็ต้องตอนกลางคืนก่อไฟไล่ยุงนะคะ อ่า แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ต้องใช้ก่อไฟนะคะ เพราะว่า บ่มีมุ้งค่ะ บ่มีมุ้งให้เขา